มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว ใช่ไหม ได้ใช่ไหม
พูดให้เลยนะ
ได้ใช่ไหม
ใช่
มาถึงตึก GMM Grammy แล้วกำลังลงจากรถนะคะ วันนี้มาดูลุงพลอัดรายการยังไม่มีใครเข้ามา มาดูลุงพลอัดรายการแฉนะคะ กับพี่มดดำนะคะ ตอนนี้มาถึงตึก GMM 5 แล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายลุงพลให้ดูลุงพลอัดรายการแฉนะคะ วันนี้รอดูกันนะคะ อีกประมาณ5 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายทางเข้าให้ดูนะคะ วันนี้ ตอนนี้อยู่ที่ตึก GMM 25 ค่ะ มาดูลุงพลอัดรายการแฉกับพี่มดดำนะคะ เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ มาถึงแล้วมาถึงตึกแล้วนะคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ทดสอบกล้องดู
เอาแล้วเหรอ
ฮะพอแล้ว
พอแล้วเหรอ ลองดูสักหน่อย
Thank video like gift thank you thank you ฮะ
ลองดูสัก หน่อยก่อน เราบอกพี่พรว่า
thank you
ให้เข้าไปดูก่อนอีกสักหน่อยก็ได้
ฮะ
สัก5 นาที มันจะมีใครเข้ามา
เข้ามาแล้วไงสามคนเออ
ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวมารอดูนะคะ รอดู เดี๋ยวไปอัดสดๆให้ดูเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ที่งานนะคะ งาน พี่มดดำนะคะ แฉนะคะพี่เอ็นตอนนี้ลุงพลกำลังเดินทางมานะคะ แอดก็มาถึงพอดีนะคะ
เสียงเพลงเหมือนพี่พรมาก
มาถึงพอดีจอดรถนะคะ จอดรถกำลังจะไปตึก GMM Grammy นะคะ รอดูกันนะคะ งั้นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวลงจากรถเตรียมของก่อนนะคะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เอาวางไงตัวเอง
บอกถ้ากดกากบาทแล้ว